สวัสดีครับ Merry Christmas มาพบกับพวกเราความรู้นอกห้องเรียนกับบรรยากาศหนาวๆ และการค้นคว้าครั้งใหม่ของพวกเรานะครับ
วันนี้พวกเราจะมาพูดถึงเรื่องความเชื่อในจักรวาล เมื่อจักรวาลกลายเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ในยุคนี้เราจะได้ยินคำว่า spiritual but not religious บ่อยมากเลยนะคะ
ครับผม ได้ยินบ่อยจริง
มันสะท้อนว่าหลายคนกำลังมองหาความหมายที่มันยิ่งใหญ่กว่าตัวเอง แต่ว่าก็ไม่อยากจะยึดติดกับกรอบความเชื่อแบบเดิมๆ วันนี้เราจะมาเจาะลึกหนึ่งในแนวคิดที่ทรงพลังมากในกระแสนี้กันค่ะ
ๆ ครับ
คือคำถามที่ว่าจะเป็นยังไงถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราตามหาไม่ได้อยู่บนฟ้า แต่ว่าอยู่รอบตัวเราทั้งหมดนี่แหละ หรือพูดง่ายๆก็คือ ถ้าตัวจักรวาลเองนั่นแหละคือพระเจ้า
โอ้โห เป็นคำถามที่เปลี่ยนมุมมองได้เลยนะครับ จริง ๆ แนวคิดแบบนี้มีรากฐานทางปรัชญาที่เก่าแก่มากเลยครับ เขาเรียกว่า pantheism หรือสัพพเทวนิยม
Pantheism
ครับ แก่นของมันเรียบง่ายมากเลยคือ จักรวาลกับพระเจ้าเป็นสิ่งเดียวกัน ทุกสิ่งทุกอย่างตั้งแต่ดวงดาวที่ไกลที่สุด ไปจนถึงอะตอมในร่างกายเรา ทั้งหมดรวมเป็นหนึ่งเดียวที่ศักดิ์สิทธิ์
หมายความว่าไม่มีพระเจ้าที่แยกตัวตนออกไปคอยมองเราจากข้างนอกหรอคะ
ใช่เลยครับ ไม่มี แต่ทุกอย่างคือการแสดงออกของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นเอง
พอพูดแบบนี้ภาพแรกที่เข้ามาในหัวเลยคือ เหมือนในหนังเรื่องอวตารเลยค่ะ ที่ชาวนาวีมองว่าธรรมชาติทั้งหมดคือสิ่งมีชีวิตที่เชื่อมโยงกัน เป็นเทพองค์เดียวกันที่เรียกว่าเอวา
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพมากครับ หลักการคล้ายกันเลย
ค่ะ
คือการมองว่าไม่มีการแบ่งแยกระหว่างผู้สร้างกับสิ่งที่ถูกสร้าง ในทางปรัชญาจะเรียกว่าโมนิซึมครับ คือเชื่อว่าทุกสิ่งมาจากแก่นสารเดียวกัน มันทลายกำแพงระหว่างจิตวิญญาณกับสสารลงไปเลย
อืม
พอเรามองแบบเนี้ยจักรวาลไม่ใช่แค่พื้นที่ว่างๆที่เราอาศัยอยู่ แต่มันคือตัวตนที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เราเป็นส่วนหนึ่งของมันนะครับ
แต่มันก็มีคำถามต่อนะคะว่า ถ้าทุกอย่างศักดิ์สิทธิ์หมดเลย แล้วแบบนี้ต้องไหว้โต๊ะทำงานหรือแก้วกาแฟด้วยไหมคะ มันจะจัดการกับชีวิตประจำวันยังไง
เป็นคำถามที่ดีมากครับ คือมันไม่ใช่การบูชาทุกสิ่งในฐานะวัตถุนะครับ แต่มันคือการเปลี่ยนมุมมองไปสู่ความเคารพ และความตระหนักรู้มากกว่า
อ๋อ
ครับ คือตระหนักว่าทุกสิ่งเชื่อมโยงกัน และมาจากแหล่งเดียวกัน มันทำให้เราเห็นคุณค่าในธรรมชาติมากขึ้น แต่ก็มีอีกแนวคิดหนึ่งที่พยายามตอบคำถามนี้ให้ซับซ้อนขึ้นไปอีก คือ panentheism ครับ
Panentheism ต่างกันยังไงฮะกับ Pantheism เมื่อกี้
ต่างกันนิดเดียวแต่สำคัญมากครับ ถ้า pantheism คือสมการที่ว่าจักรวาลเท่ากับพระเจ้า
ค่ะ
panentheism จะบอกว่าจักรวาลเป็นส่วนหนึ่งของพระเจ้า แต่พระเจ้าก็ยังยิ่งใหญ่กว่านั้น
อื
ลองนึกภาพว่าจักรวาลเป็นเหมือนร่างกายของพระเจ้า แต่พระเจ้าก็ยังมีจิตสำนึก หรือมิติอื่น ๆ ที่อยู่นอกเหนือไปจากจักรวาลที่เราสัมผัสได้ด้วย
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนกับว่าพระเจ้าอยู่ในทุกอณู แต่ในขณะเดียวกันก็ไม่ได้ถูกจำกัดอยู่แค่ในนั้น ยังมีความลึกลับที่ยิ่งใหญ่กว่า
ถูกต้องครับ แนวคิดนี้พยายามจะรักษาสมดุลระหว่างความศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ข้างในสรรพสิ่งที่เราจับต้องได้ กับความศักดิ์สิทธิ์ที่มันเหนือกว่าเกินความเข้าใจของเราไป
โอเคค่ะ พอจะตามทันเรื่องจักรวาลคือพระเจ้าแล้ว แต่จากที่อ่านข้อมูลมา มันมีอีกขั้นที่ไปไกลกว่านั้นอีก ที่บอกว่าไม่ใช่แค่สสาร แต่จิตสำนึกก็อาจเป็นคุณสมบัติพื้นฐานของทุกสิ่งด้วย ตรงนี้แหละค่ะที่เริ่มจะหลุดโลกนิด ๆ แล้ว
ใช่ครับ เรากำลังก้าวเข้าไปในเขตแดนของแนวคิดที่เรียกว่า Panpsychism หรือสรรพจิตนิยม
สัพพจิตนิยม
ครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในแนวคิดที่น่าทึ่งและถกเถียงกันมากที่สุดในปรัชญายุคใหม่เลย มันเสนอว่าจิตสำนึกหรือประสบการณ์อาจไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นมาทีหลังในสิ่งมีชีวิตที่ซับซ้อนอย่างมนุษย์
แต่เป็น
แต่เป็นคุณสมบัติพื้นฐานที่มีอยู่แล้วในสสารทุกระดับเลยครับ
เดี๋ยวนะคะ ถ้าเราเอาแนวคิดนี้ไปให้สุดทางจริง ๆ มันหมายความว่าก้อนหิน โต๊ะตัวนี้ หรือแม้แต่อากาศที่เราหายใจเข้าไป ก็มีประสบการณ์ในรูปแบบของมันเองหรอคะ ฟังดูเหมือนนิยายวิทยาศาสตร์เลยนะ
มันฟังดูแบบนั้นจริง ๆ ครับ แต่ต้องขยายความนิดนึงว่ามันไม่ใช่จิตสำนึกแบบที่มนุษย์มี ไม่ใช่ว่าก้อนหินมันกำลังนั่งคิดกังวลเรื่องภาษีอยู่นะครับ
ค่ะ หัวเราะเบาๆ
แต่มันอาจจะมีประสบการณ์ภายในในรูปแบบที่เรียบง่ายมากๆ จนเราจินตนาการไม่ออกเลย ลองนึกภาพแบบนี้ครับ จิตอาจจะเหมือนกับประจุไฟฟ้า
ประจุไฟฟ้า
ครับ คือมันเป็นคุณสมบัติพื้นฐานของอนุภาค อิเล็กตรอนตัวเดียวมันไม่ได้สร้างสายฟ้าฟาดได้ แต่มันมีคุณสมบัติประจุอยู่ในตัว พอมันรวมกันเป็นล้านๆตัวในเมฆ มันถึงแสดงพลังออกมาเป็นสายฟ้าได้
อ๋อ
จิตสำนึกของมนุษย์ก็อาจจะคล้ายกัน อะตอมเดียวอาจจะมีแค่ประสบการณ์พื้นฐานมากๆ ที่เรานึกไม่ถึง แต่พออะตอมพวกนั้นรวมกันเป็นเซลล์ประสาทหลายพันล้านเซลล์ในสมองที่ซับซ้อน มันก็กลายเป็นจิตสำนึกที่ซับซ้อนอย่างที่เรารู้จักกัน
โห ฟังแล้วขนลุกนิด ๆ เลยค่ะ คือมันเปลี่ยนมุมมองต่อทุกสิ่งรอบตัวไปเลยนะ จากที่มองว่าโต๊ะตัวนี้เป็นแค่ไม้เฉย ๆ แล้วพอเราเอาแนวคิดนี้ไปรวมกับพันซีซึมที่ว่าจักรวาลคือพระเจ้าเหรอคะ ผลลัพธ์มันคืออะไร
ผลลัพธ์ก็คือภาพของจักรวาลที่เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงเลยครับ จากเดิมที่เป็นแค่เครื่องจักรกลขนาดใหญ่ที่ขับเคลื่อนด้วยกฎฟิสิกส์ที่ไร้ความรู้สึก มันจะกลายเป็นจักรวาลที่มีชีวิต มีจิตสำนึก
ว้าว
เป็นหนึ่งเดียวที่เชื่อมโยงกันทั้งหมดผ่านสิ่งที่บางคนเรียกว่าสำนึกจักรวาลหรือจิตจักรวาล ความเป็นระเบียบอันน่าทึ่งของจักรวาลไม่ว่าจะเป็นการโคจรของดวงดาวหรือรูปแบบของเกลียว DNA อาจไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นภาพสะท้อนของความฉลาดหรือจิตที่แฝงอยู่ในโครงสร้างของความจริงทั้งหมด
แต่คำว่าสำนึกจักรวาลเนี่ยแหละค่ะ ที่ทำให้หลายคนรู้สึกว่ามันเริ่มข้ามเส้นจากปรัชญาไปสู่เรื่องเหนือธรรมชาติแล้ว มันมีวิธีคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ในแบบที่ไม่ต้องอิงกับไสยศาสตร์หรือความเชื่อแบบ New Age ไหมคะ
เป็นประเด็นที่สำคัญมากครับ เพราะคำนี้ถูกนำไปใช้ในหลายบริบทจนความหมายมันเบลอไปหมด ในทางปรัชญาจริง ๆ แล้ว เราไม่จำเป็นต้องมองว่าจิตจักรวาลคือเทพที่มีหนวดเคราคอยสั่งการทุกอย่าง
ค่ะ
แต่มองว่ามันคือระบบข้อมูล หรือหลักการจัดระเบียบตัวเองที่มีอยู่ในธรรมชาติ นักฟิสิกส์บางคนก็มองว่ากฎทางฟิสิกส์มันดูฉลาดเกินไปจนน่าประหลาดใจ เส้นแบ่งระหว่างวิทยาศาสตร์กับจิตวิญญาณตรงนี้มันเลยเริ่มเลือนลางลง บางทีมันอาจจะเป็นแค่สองด้านของเหรียญเดียวกันก็ได้ครับ
โอเคค่ะ พอจะเข้าใจภาพรวมของปรัชญาพวกนี้แล้ว คำถามคือ แล้วยังไงต่อล่ะคะทำไมแนวคิดที่ดูจะเก่าแก่แบบนี้ ถึงกลับมาได้รับความนิยมในหมู่คนยุคใหม่ที่น่าจะเชื่อในวิทยาศาสตร์มากกว่า
จริง ๆ แล้วปรากฏการณ์นี้มันสะท้อนภาพใหญ่ของยุคสมัยเราเลยนะครับ คือการที่คนโหยหาความศักดิ์สิทธิ์ ที่ไม่ต้องผูกติดกับศาสนาแบบเดิมๆ
อืม
แต่เป็นความศักดิ์สิทธิ์ที่จับต้องได้ สอดคล้องกับความรู้ทางวิทยาศาสตร์ และที่สำคัญคือ มันให้เครื่องมือทางความคิดในการรับมือกับวิกฤตใหญ่ ๆ อย่างเรื่องสิ่งแวดล้อม และความรู้สึกโดดเดี่ยวในโลกสมัยใหม่ไปพร้อม ๆ กัน
น่าสนใจค่ะ ขยายความหน่อยได้ไหมคะ ว่าเป็นเครื่องมือยังไง
ได้ครับ อย่างแรกเลยคือมันสร้างความรู้สึกเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติขึ้นมาใหม่ ในโลกที่มองธรรมชาติเป็นแค่ทรัพยากรให้เราใช้ พอเราเปลี่ยนมุมมองว่าธรรมชาติคือส่วนหนึ่งของตัวตนที่ศักดิ์สิทธิ์
ค่ะ
เราจะไม่ได้มองต้นไม้แค่ในฐานะไม้แปรรูป หรือแม่น้ำในฐานะแหล่งน้ำดิบ แต่มองว่าสิ่งเหล่านี้มีคุณค่าในตัวเอง มันผลักดันให้เกิดจริยธรรมด้านสิ่งแวดล้อมที่ลึกซึ้งขึ้นโดยอัตโนมัติเลย ถ้าคุณเชื่อว่าป่าคือส่วนหนึ่งของพระเจ้า คุณจะเผามันทิ้งได้ลงคอเหรอ
มันเปลี่ยนโจทย์ไปเลยนะคะ จากที่ว่าเราควรอนุรักษ์ธรรมชาติเพื่อประโยชน์ของเรา ไปเป็นเราต้องเคารพธรรมชาติ เพราะมันคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งเป็นแรงผลักดันที่ต่างกันมาก
ถูกต้องครับ แล้วอีกข้อหนึ่งที่ผมว่ามันคลิกกับคนยุคนี้มากๆ ก็คือเรื่องการให้ความหมายกับชีวิตนี่แหละครับ
อืม
วิทยาศาสตร์บอกเราว่าเราเป็นแค่ผงธุลีบนดาวเคราะห์ดวงเล็ก ๆ ในจักรวาลที่กว้างใหญ่ไพศาล มันทำให้เรารู้สึกไร้ความหมายและโดดเดี่ยวได้ง่าย
จริงค่ะ
แต่แนวคิดนี้จะบอกว่าใช่ เราเป็นแค่ผงธุลี แต่เราเป็นผงธุลีที่มีสำนึก และเป็นส่วนหนึ่งที่ขาดไม่ได้ของจักรวาลที่ยิ่งใหญ่นี้ มันให้ความรู้สึกของการเป็นส่วนหนึ่งที่ศาสนาแบบดั้งเดิมเคยให้ แต่มาในรูปแบบที่เข้ากับโลกทัศน์แบบวิทยาศาสตร์ได้มากกว่าครับ
เข้าใจเลยค่ะ มันทำให้รู้สึกว่าเราไม่ได้เป็นแค่ผู้สังเกตการจักรวาล แต่เราคือวิธีที่จักรวาลใช้สังเกตการตัวเอง มันเปลี่ยนความรู้สึกโดดเดี่ยวให้กลายเป็นความเชื่อมโยงที่ยิ่งใหญ่ได้
ใช่เลยครับ และนั่นคือเหตุผลที่มันดึงดูดใจ มันเติมเต็มช่องว่างทางจิตวิญญาณ โดยที่ไม่บังคับให้เราต้องทิ้งหลักเหตุผล หรือความรู้ทางวิทยาศาสตร์ไป
เราคุยกันถึงด้านที่สวยงามและสร้างแรงบันดาลใจของแนวคิดนี้มาเยอะแล้วนะคะ แต่ก็อยากจะขอลองมองจากอีกมุมหนึ่งบ้าง ในมุมของคนขี้สงสัย แม้ว่ามันจะสวยงามแค่ไหน แต่กับดักทางความคิดของเรื่องนี้มันอยู่ตรงไหนบ้างคะ
แน่นอนครับ ทุกแนวคิดมีด้านมืดหรือจุดอ่อนของมันเสมอ ประเด็นแรกที่ชัดเจนที่สุดก็คือความคลุมเครือนี่แหละครับคำว่าจักรวาลศักดิ์สิทธิ์มันไม่มีนิยามตายตัว มันเป็นเหมือนผ้าใบว่างๆ ให้คนมาวาดภาพตามใจชอบ
อืม
ซึ่งปัญหาคือจักรวาลศักดิ์สิทธิ์ของผม อาจจะบอกให้ผมรักเพื่อนมนุษย์และรีไซเคิล แต่จักรวาลศักดิ์สิทธิ์ของอีกคน อาจจะบอกให้เขาสร้างลัทธิวันสิ้นโลกก็ได้
อ๋อ
ความที่ไม่มีโครงสร้าง ไม่มีคัมภีร์ ไม่มีหลักการที่ชัดเจน มันจึงเป็นทั้งจุดแข็งและจุดอ่อนในเวลาเดียวกันครับ
เป็นดาบสองคมจริง ๆ คือให้อิสระ แต่ก็เสี่ยงที่จะหลงทางได้ง่าย
ถูกต้องครับ และนั่นนำไปสู่กับดักข้อที่ 2 คือความเสี่ยงที่จะลื่นไถลไปสู่ไสยศาสตร์ หรือวิทยาศาสตร์เทียมได้ง่ายมาก
Pseudoscience.
ใช่ครับ เพราะมันเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคล จึงง่ายที่จะเอาไปปนกับเรื่องพลังจักรวาล การบำบัดด้วยคริสตัล หรือกฎแรงดึงดูดในแบบที่ไม่มีหลักฐานอะไรรองรับเลย มันเป็นเส้นแบ่งที่บางมากระหว่างการใช้แนวคิดนี้เป็นอุปมาอุปไมยเพื่อสร้างแรงบันดาลใจ กับการเชื่ออย่างจริงจังว่าจักรวาลมีเจตจำนงที่จะดลบันดาลให้เราถูกลอตเตอรี่
ซึ่งเราก็เห็นตัวอย่างกันเยอะมากในปัจจุบันที่เอาคำศัพท์ทางวิทยาศาสตร์อย่างควอนตัมหรือพลังงาน ไปใช้อธิบายเรื่องเหนือธรรมชาติ
ใช่ครับ และนั่นคือจุดที่ต้องระวังที่สุด และประเด็นสุดท้ายซึ่งสำคัญมากในเชิงปรัชญาคือ การขาดหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่จับต้องได้
ค่ะ
แนวคิดอย่างแพนไซคิซึมหรือจิตจักรวาล เป็นข้อเสนอที่น่าสนใจมาก แต่มันยังคงอยู่ในขอบเขตของปรัชญา ไม่ใช่ทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์ เราไม่สามารถออกแบบการทดลองเพื่อวัดประสบการณ์ภายในของอิเล็กตรอนได้ด้วยเครื่องมือที่เรามีในปัจจุบัน
แปลว่าเราต้องขีดเส้นแบ่งให้ชัดเจนระหว่างปรัชญาที่สร้างแรงบันดาลใจ กับวิทยาศาสตร์ที่อธิบายความจริงตามหลักฐาน
ชัดเจนเลยครับ เราสามารถชื่นชมความงามของบทกวีได้ โดยที่ไม่ต้องเชื่อว่าดอกไม้มีความรู้สึกโศกเศร้าจริง ๆ ในทำนองเดียวกัน เราสามารถได้แรงบันดาลใจจากแนวคิดจักรวาลที่มีชีวิตได้ โดยที่ยังยึดมั่นในกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ที่เป็นกลางและตรวจสอบได้ครับ
ถ้างั้นโดยสรุปแล้วแนวคิดเชื่อในจักรวาลก็คือการเดินทางทางปรัชญา เพื่อตีความจักรวาลให้กลายเป็นพื้นที่ที่ศักดิ์สิทธิ์และมีความหมายอีกครั้ง
ครับ มันมอบความรู้สึกเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติและสรรพสิ่ง ซึ่งเป็นสิ่งที่หลายคนในยุคนี้โหยหา
แต่ในขณะเดียวกัน มันก็เรียกร้องให้เราต้องมีความรับผิดชอบทางปัญญาด้วย
ถูกต้องครับ คือต้องสามารถแยกแยะระหว่างมุมมองเชิงเปรียบเทียบที่ให้แง่คิด ออกจากความเชื่อที่ปราศจากเหตุผลและหลักฐาน เพื่อที่เราจะสามารถดึงเอาประโยชน์จากความงามของแนวคิดนี้มาใช้ได้ โดยไม่ตกหลุมพรางของมันเสียเอง
ก่อนจะจบการพูดคุยในวันนี้ เรามีคำถามชวนคิดทิ้งท้ายไว้สักสองข้อค่ะ
ข้อแรกคือ ระหว่างมุมมองที่ว่าจักรวาลเป็นเพียงสสารที่ไร้ความรู้สึก ซึ่งดำเนินไปตามกฎที่เย็นชา กับจักรวาลที่มีชีวิตและจิตสำนึกเชื่อมโยงถึงกัน คิดว่ามุมมองแบบไหนที่อาจสร้างแรงบันดาลใจให้มนุษย์ดูแลโลก และดูแลกันและกันได้ดีกว่ากันครับ
และข้อที่ 2 ถ้าธรรมชาติคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์จริง ๆ ขีดจำกัดทางจริยธรรมในการใช้ทรัพยากรธรรมชาติของเราควรจะอยู่ตรงไหนคะ ขอบคุณนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างครับ ใช่เนื้อหาที่คุณตามมาหาอยู่หรือเปล่า หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราความรู้นอกห้องเรียนกันด้วยนะครับ
วันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อน ขอให้ทุกคนมีความสุขกับเทศกาลคริสต์มาสและสวัสดีปีใหม่นะครับ แล้วพบกันใหม่กับการค้นพบครั้งหน้า สวัสดีครับ